สวัสดีครับวันนี้ Sandto Shop จะพาน้องๆมาใส่ วาล์วน้ำ โตโยต้า วิทนะครับผม เราจะต้องทำความสะอาดหน้าสัมผัสนี้ก่อนครับผมทำความสะอาดหน้าสัมผัสแล้วก็ ค่อยทากาวนะครับผม ทากาว ทาให้มันหนาๆขึ้นสักหน่อยหนึ่งนะครับผม ให้มันหนาๆขึ้นสักหน่อยหนึ่งอย่างนี้ โอเค ตัว ข้างในวาล์วน้ำเราก็ทำความสะอาดนะครับผม ข้างในวาล์วน้ำนี่เราก็ทำความสะอาดแล้วครับผมแล้วก็ ข้างในนี้ก็ทากาวนิดนึงครับผมลูบๆเสร็จแล้วเราก็ ใส่เข้าไป ติดท่อเปล่า ติดท่อ ได้ นี่นะครับผม เสร็จแล้ว ขันน็อต
ดู
ทำได้ทีละหน่อย เห็นแล้ว เสร็จแล้วก็ โอเคเรียบร้อยครับผมก็ ปาดเก็บหน่อยเพื่อความสวยงาม ปาดเก็บหน่อยเพื่อความสวยงาม โอเคเรียบร้อยก็เป็นการใส่วาล์วน้ำนะครับผมแล้วก็ท่อคอน้ำนะครับผม โตโยต้า วิท ครับผมก็มีขั้นตอนดังนี้ครับผม น้องๆก็สามารถปฏิบัติตาม Sandto ได้นะครับผม